ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตราไร่ทิพย์ กระเพราอ้วนตรึ้มตะหลิวตัด เปิดขายอยู่ที่แยกท่าเกษตรบางแคค่ะ น้องทีนกับพี่ต่อจะเตรียมของมาจากบ้าน ตั้งร้านเสร็จก็เปิดขายได้เลย เสร็จพร้อมขายก็ราวๆ 9:30ค่ะ มีวันหยุด1วัน นั่นก็คือวันจันทร์ค่ะ น้องทีนเล่าว่าอยากจะได้มอเตอร์ไซค์เอาไว้ขี่ไปซื้อของ หรือเวลาจะไปเข้าห้องน้ำจะได้ไม่ลำบาก วันนี้ฝันของน้องทีนเป็นจริงแล้วล่ะค่ะ
ความฝันของเราก็คืออยากได้มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ได้มาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยครับ คือพี่เขาบอกผมมาตั้งแต่ต้นๆแล้วแหละว่า พยายามจะทำตามความฝันให้ได้ทุกอย่างนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรเงี้ย พี่เขาก็ทำเกือบครบแล้วครับทำให้ผมแบบมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านมีรถมีบ้านอยู่มีงานทำทุกคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีแรกที่พี่ต่อเนี่ยเขาออกมอเตอร์ไซค์ให้เรารู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากเลยครับ ผมก็
เขาเซอร์ไพรส์เรายังไงนะพี่เส
เขาก็บอกเดี๋ยวพาไปส่งของอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพาไปส่งของนะ
พอไปปุ๊บเขาก็ไปแถวลาดพร้าววันนั้นคือ จริง ๆ เส้นนั้นอะมันต้องไปบางนาวันจันทร์ วันจันทร์มันต้องไปบางนาแต่เขาพาไปลาดพร้าวผมก็งง
ก็ไปทำไมวะจากบางแคไปลาดพร้าวมันไกลนะ
คิดว่าคงมีส่งลูกค้าแถวนั้น
พาไปแถวลาดพร้าวไปทำไม
เสร็จ เสร็จปุ๊บเขาก็ไปแวะอยู่หน้าร้านมอไซค์อันนี้ผมก็แบบเอาคงมาถามราคาหรือว่าอะไรแหละเห็นเป็นรถนั่นเขาก็เลย แวะเข้าไปแล้วเขาบอกเนี่ยซื้อให้
เฮ้ยแล้วเป็นไงเขาบอกเขาซื้อให้อ่ะ
ดีใจครับ
ร้องไห้ป่ะ
ไม่แต่มันแบบ
ไม่ร้องไห้เหรอ
ดีใจ
พี่ต่อคันนี้กี่บาท โอ้โหราคาใช้ได้เลยนะ26,000ไม่ใช่เป็นหลักพันหลักหมื่นเลยเขาซื้อให้เราเลยวันแรกเป็นไงขี่มอไซค์เป็นไหม
เป็นนะ
ไหนลองขึ้นมาดูหน่อยสิไหนดิไหนดิ มันเป็นไงมันสบายไหมมันเลิศไหม
ครับ
เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ขับไปได้แล้วมันไม่เสีย30 35ทำมาหากินก็ดีขึ้นด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเห็นว่าอนาคตเดี๋ยวพี่ต่อเขาจะเอามอไซค์เนี่ย ไปต่อพ่วงข้างให้เราใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้พ่วงมาขายของได้ด้วยขับมาขายของได้ด้วย
ได้ใช่ครับ
ถามได้ดีเวลาที่คนมาเยอะๆอ่ะ เราขายไม่ทันลำไงอ่ะ
ก็ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจเขาก็รอแต่มันก็มีบางคนอะเนาะมันไม่ได้ใจเย็นกันทุกคนอะเนาะ
มันรอบางคนมันก็รอไม่ได้หรอก
บางคนมันรอแบบคิวนานหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบ
เจอบ่นไหม
มีบ้างครับเออเฮ้ย
เขาบอกว่าไงอ่ะ
ทำไมช้าจังสั่งไว้ตั้งนานแล้วคือเราเข้าใจว่ากะเพราหมูกรอบเมนูเดียวกันแต่เราว่าใครมาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ยผมก็รีบไล่ๆๆทำแต่บางคนเขาก็แบบ โอ๊ยไม่เอาแล้วช้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ ขอโทษเขาตรงนี้ด้วยแล้วกันคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแต่แค่ว่าก็เกรงใจตรงที่เขาว่า
ก็เกรงใจลูกค้า
อุตส่าห์มาอุดหนุนยังไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
เนี่ยดูสิลูกค้านั่งรอเป็นแถวเลยเนี่ยเห็นดูสิเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันอร่อยอ่ะใจเย็นนิดนึงพี่รอหน่อย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะห
แต่ต้องสัญญากับพี่นะ ว่าต่อให้ขายดียังไงก็แล้วแต่ห้ามลดปริมาณและคุณภาพที่เราขายเอาไว้นะ ขายดีก็ต้องให้เท่าเดิม
ครับ
คุณภาพของความอร่อยก็ต้องเหมือนเดิมจับมือโอเค
ครับสัญญาได้ครับ
สัญญากันแล้วนะ
ครับผม
โอเค น้องทีนบอกเดียวจ้า ยังไงก็จะเป็นทีนกระเพราอ้วนตึมตะหลิวตัดบางแคคนเดิม คนเดิม
แล้วอยู่บ้านเราช่วยพี่ต่อทำอะไรบ้าง
ก็เกือบทุกอย่างครับก็คือทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างของบ้างบางทีพี่เขาก็ล้างเองบ้างก็คือแบบก็คือทำสลับสลับช่วยๆกันไปอะครับ
เออ พี่ต่อดูปะ
ไม่ครับถ้าผมไม่กวนไม่อะไรเขานะก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยมันเล่นกันอยู่แล้วเล่นบางคนก็อาจจะคิดว่า เต้นทะเลาะกันตีกันหรือเปล่าแต่เปล่าเล่นกัน
เออ พี่น้องอะสไตล์พี่น้องอะไม่ดุหรอกแต่เวลาเขาพูดเขาพูดห้วนๆอะนะ
ครับ ใช่ครับมันผู้ชายมันอยู่ด้วยกันคือมันไม่ต้องละเมียดอะไรมากมายคือพูดคำเดียวรู้เรื่องคือรู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องก็ต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนเนี้ยพี่ต่อผัดไม่หยุดเลยนะเธอต้องไปช่วยเขาแล้วแหละไป
ครับ
ช่วยเขาได้แล้ว
ทุกวันอาทิตย์พี่ต่อก็จะมาช่วยผัด น้องทีนก็จะดูออเดอร์ ตักข้าว คิดตังค์ก็จะเร็วหน่อยค่ะ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาลูกค้าก็ต้องใจเย็นรอหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องทีนทำคนเดียวจริง ๆ
ถ้าวันนั้นไม่เจอพี่ต่อชีวิตเราจะเป็นยังไงคิดว่า
ก็คงแย่กว่านี้ครับก็ถ้าไม่ไปเดินยามเด็กติดยาก็เด็กวัดแค่นี้แหละ
ไม่ติดยาก็เป็นเด็กวัดอยู่สองอย่าง
ครับ
ชีวิตดีขึ้นไหมจากวันนั้นนะ6 ปีแล้ว
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นมากไหม
หลายอย่างเลยครับก็แบบมันได้รู้จักอะไรหลายๆอย่าง มาทำกับข้าวเป็นก็เพราะพี่เขา เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้เป็นก็เพราะพี่เขาเพราะเมื่อก่อนผมก็อยู่แค่แถวเนี้ย
เขาเหมือนเป็นผู้ปกครองเราเลยอ่ะพี่ต่อมีอะไรอยากบอกพี่ต่อหน่อยบอกเลย
ครับก็ อยากจะขอบคุณพี่ครับที่รับผมมาเลี้ยงในวันนั้นแล้วก็จนถึงทุกวันนี้จนแบบ ผมดื้อบ้างอะไรบ้างพี่ก็ยังเลี้ยงผมอยู่ขอบคุณครับ
ครับ ก็ ทำ ไม่ต้องคิดไม่ต้องใส่ใจ ถ้ามึงไม่ทำก็คือไม่ทำถ้ามึงทำมึงทำเลย แค่นั้นนะ จริง มึงเอาไม่เชื่อมึงหลับตาดูเลย หลับตาดูเลย แล้วลืมตา วันอะไร
วันนี้
ไม่มีพรุ่งนี้สำหรับมึงไม่มีเมื่อวานสำหรับมึงด้วย
เออ เห็นไหม
เนี่ยแค่วันนี้วันนี้ทำก็คือทำถ้าไม่ทำมันก็คือไม่ทำ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนพ่อเหมือนพี่ชายจริงๆสอนดีมาก
เรื่องที่พี่ต่อสอนน้องทีน ถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตจริง ๆ ค่ะ นั่นก็คือ ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
วันนี้รายการตลาดสดพระราม 4ของบุโกะนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะและสามารถติดตามรายการตลาดสดพระราม 4 ได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 4:15 นทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 สัปดาห์หน้าจะพาไปอร่อย ที่ร้านอะไรต้องรอติดตามวันนี้เรา 3 คนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระราม 4
โพลิพัทจัดให้